สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ลิศมาที่ซอยพหลโยธินหกนะคะ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นซอยอารีค่ะ วันนี้ลิศเดินเข้ามาในซอยนิดนึงนะคะ จะเป็นร้านข้าวกล่องค่ะ ข้าวกล่องที่นี่กล่องละยี่สิบบาทนะคะ มีไข่ดาวด้วย
ไส้กระรอก
อันไหนไม่มีไข่ดาวก็จะเป็นสองอย่างนะคะกับข้าว
ใช่ฮะ ขอบคุณครับ
เช้ามามีผัดเส้นด้วยนะ มีเส้นเส้น
มีเส้น มีขนมจีบ มีบะหมี่ มีเอ่อหลายอย่างครับ มีเยอะมากเมนูเยอะมากราคายี่สิบบาทหมดเลยฮะ
อ๋อมีหลากหลายมากเลยนะคะ อันนี้รับออกงานนอกสถานที่นะคะ แล้วก็ทำข้าวกล่องตามสั่งได้นะคะ
ได้ครับผมส่วนใหญ่
ขายตั้งแต่
ก็ก็คือหมายถึงว่า
ขายขายทุกวันไหมคะ ขายวันไหน
เอ่อวันอังคารถึงวันศุกร์ครับ
อังคารถึงวันศุกร์นะคะ
ใช่ฮะที่นี่
ขายตั้งแต่เช้านะคะ จนของหมดเนี่ยค่ะ เดี๋ยวสักพักก็น่าจะหมดแล้วนะคะ
ใช่ฮะ ใช่ครับ ไม่น่าจะเกินเก้าโมงก็หมดแล้ว
สตรีทฟู้ดค่ะ เขาถามว่าอะไร
อ๋อ ปาร์ตี้ข้าวกล่องน่าจะประหยัดดีนะคะ ปาร์ตี้ข้าวกล่อง
ใช่ฮะ เพราะจะมีน้องออฟฟิศแถวๆเนี้ยเวลาพอเขาถูกหวยปุ๊บก็จะมาเอาไปเลี้ยงเพื่อนครับ ง่ายดี
อ๋อมาเหมาไปเลี้ยงเพื่อนเลยนะคะ <laughs> ถูกหวย
ใช่ฮะ
ถูกหวยก่อนใช่ไหมคะต้องถูกหวยก่อน
ถูกหวยก่อนนะถูกหวยก่อน มาเหมาไปเลี้ยงเพื่อน
เข้าใจนะ ไม่ต้องไปเลี้ยงในผับในบาร์นะคะแพง
ใช่ฮะ <laughs> ครับผม
ไม่ได้ไป ขายแค่ขาย
หน่อไม้ไข่ดาว
หน่อไม้ไข่ดาว
อันนี้
กะเพราไก่ครับ
กะเพราไก่ค่ะ
อันนี้หมูกระเทียมอันนี้ไก่กระเทียม
หมูกระเทียม
ปกติมีกับหมูกระเทียมไก่กระเทียมไข่ดาวทั้งหมดครับกะเพราหมูกะเพราไก่กะเพราเป็ดหมดแล้ว
อุ้ยมีกะเพราเป็ดด้วย
มีด้วยฮะ ครับผม
อันนี้ไม่มีไข่ดาวก็เป็นลูกชิ้น หมูกระเทียมสองอย่างนะคะ
ใช่ใช่เป็นเต้าหู้หมูครับผม อันนี้ไส้กรอกนี่หมูยอ
เออไส้กรอกน่ากิน ไส้กรอกไข่ดาว หมูยอ ลูกชิ้นนะคะ
ครับผมครับใช่ ลูกชิ้นปลา
นะลูกชิ้นปลา
บางคนไม่ทานหมูไม่ทานไก่ก็ทานเมนูปลาใช่ฮะ
มีปลาด้วยนะคะ เมนูหลากหลายมากเลย ขายยี่สิบได้กำไรไหม
ใช่ครับผม ใช่ฮะ ก็ได้ครับผม เราเอาใส่เอาไปเร็ว
<laughs> อาศัยขายไวใช่ไหมคะ
ด้วยการ ลูกค้าลูกค้า save เราค้าขายไปไว
เออ ได้นะคะ ได้น้อย อาศัยไปไวนะคะ อาศัยขายเร็วๆ แล้วก็ช่วยกัน ช่วยกันพึ่งพากันนะคะ คน คนซื้อกับคนขาย
ใช่ครับ
เอาละค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะน้องขอให้ขายดีนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ไก่จากไก่ทอดกับเต้าหู้หมูครับ นี่ไก่ทอดกับฮอทดอก แล้วก็จะมีพะแนงไก่เขียวหวาน
ปลา
ลูกชิ้นปลาหมูยอ
อยากได้อะไรคะถามพี่ได้
อยากกินหลายอย่าง ถ้างั้นหนูต้องซื้อหลายกล่องแล้วล่ะ
ช่วยตัวเองอะค่ะ
อยากกินหลายกล่องที่ยืนยืนนาน
อันนี้เป็นหมูกระเทียมครับ อันนี้เป็นเขียวหวานเหลือกล่องหนึ่ง ฮะ กิ้ง
อ๋อมีคั่วกลิ้งด้วย
ใช่ กิ้งหมูกิ้งไก่มีครับ
ยี่สิบบาทหมดทุกกล่องเลยนะคะ มีไข่ดาวด้วย
ใช่ฮะทุกอย่างเลย ตอนสามสิบให้น้องเสื้อขาว แล้วตอนสามสิบให้น้องเสื้อขาว
มีข้าวผัดนะ
อันนี้จะน้องแป๊บนึงนะครับผม
หลายอย่าง สามสิบค่ะ
อันนู้นน่ะน้อง
ขอบคุณค่ะ
นี่จ้ะจ้ะ อันนี้อันนี้เป็นกะเพราไก่นะตอนแปดสิบให้คุณพี่
ขอบคุณค่ะช้อนอย่าลืมนะคะ
ลูกชิ้นปลามีอันนี้จะ กะเพราไก่ครับตอนสาม